โอเค สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการเกมโจ๊กเกอร์ภูเอ่อ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งรหัสนะครับของ line เอ่อ พอดีว่าผมเนี่ยรับแฮ็กเกมใช่ไหมครับ แฮ็กเกม Cookie Run ง่ายๆครับ ก็นี่ไปดูในนี้ดีกว่า โอเค นี่ครับ เห็นไหมครับ โจ๊กเกอร์รับปั๊มเงิน Cookie Run รับเป็นเลขบัตรนะครับ เป็นบัตร วัน ทู call บัตร ห้าสิบ บาท ในเกมเนี่ย ก็จะได้มา หนึ่งแสน ถ้าร้อยหนึ่งก็ สองแสน ถ้าบัตร สามร้อย ก็ล้านหนึ่ง สนใจก็โทร นี่ครับ เบอร์ผมจะอยู่ตรงนี้แล้ว เบอร์โดยตรงนะครับ แล้วก็นี่ก็เว็บแจก เป็นพวกแฟนเพจนะครับของผม พอดีว่าคุณมะขามเนี่ยเขาติดต่อเข้ามา เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เมาส์ ผมเล่นบนโน้ตบุ๊ก พอดีว่าคอมผมเนี่ยมันเสียอยู่ โอเค อ่านี่ครับ ทางของฉันแต่ฝันเป็นของเธอครับ นี่คือคุณมะขามนะครับ เขาก็ติดต่อเข้ามาครับ ผมก็จะทำให้นะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยทำไม่เป็น ก็มาดูกันเลยครับ ก็สาธิตของน้องผมไปเลย โอเค โอเคครับ จะเห็นหน้าผมแล้ว อ่ะ มา ดู นี่ เดี๋ยวปรับแสงก่อน มันสว่าง โอเค นี่ครับ ก็ขั้นแรกเปิด Wi-Fi ขั้นที่สองครับ ก็ไปเข้าใน line อ่า นี่ line อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ต้องดูดีๆ เอามา ไปที่ตั้งค่านะครับ เนี่ยครับ ตั้งค่าอยู่ตรงกลาง จากนั้นไปที่ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ครับ ไปที่บัญชีนะครับ เห็นไหมครับ อันที่สองนี่ครับ ติ๊กเข้าไปครับ ก็มันจะมีเขียนว่าลงทะเบียน ลงทะเบียนบัญชีอีเมลนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ Facebook เรากดไปที่ ลงทะเบียนบัญชีอีเมล นี่ครับ คุณก็ใส่อีเมลของคุณเข้าไป แล้วก็ใส่รหัสผ่าน ผมก็จะใส่นะ ขอข้ามไปดีกว่าครับ มันจะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับ เมื่อเราใส่เสร็จนะครับ มันก็จะบอกว่าลงทะเบียนอีเมล ให้เราเนี่ยไปในอีเมลตัวเนี้ย เพื่อไปรับรหัส เราก็ต้องเข้าอินเทอร์เน็ตครับ โอเค ผมใช้เป็น Hotmail นะครับ โอเค hotmail dot com Sign in นะครับ ใส่รหัสเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ สองช่องเนี้ย ใส่เมื่อกี้นะครับ รหัสเมื่อตะกี้ แล้วก็ sign in เลยนะครับ มันก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่กล่องอะไรก็ไม่รู้ของมัน ก็ดำเนินการต่อ รอสักครู่ครับ มันมองช่วงนี้ไม่เห็น ไม่ได้นะครับ ก็มาทำกันในโทรศัพท์ดีกว่า เข้าด้วยโทรศัพท์นะครับ ก็แบบเดิมเนี่ยแหละครับ ผมก็ลงทะเบียนออกก่อน เออช่างมันเถอะ มาโทรศัพท์ โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย ในอีเมลเนี่ย มันจะเขียนมาว่า line อีเมล อะไรสักอย่าง ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ เราจะได้เลขมาสี่ตัวครับ ผมได้เลขมาแล้ว นี่ครับ แสงผมเยอะไป น่ะ เห็นไหมครับ ลายอะไรสักอย่าง แล้วก็จะมีเลขอยู่ตรงนั้นอ่ะ โอเค เราก็ใส่เลขเข้าไป นี่ครับ ก็กลับมาใส่เลขในช่องนี้ครับ จากนั้นก็กดลงทะเบียน รหัสยืนยันไม่ถูกต้องอะไรวะ อ๋อ โอเค อ่ะ ได้แล้วครับ มันก็จะเขียนว่าลงทะเบียนอีเมล แล้วก็อีเมลข้างต้นได้รับการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ตกลงกด จบ แล้วมันจะกลับมาหน้าเดิมครับ ก็ตรงนี้มันจะเขียนว่าเสร็จสิ้น โอเค จบครับ ระหว่างนี้ก็ให้เขาปิดไปเลย เขาจบไปแล้ว โอเคครับ แล้วก็ใครอยากโกงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ แล้วก็ใส่ใน YouTube ก็ให้เอารหัส รหัส LINE มานะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกัน ก็คืออีเมลตัวนั้นแหละ สมมุติว่าผมจะโกงของน้องผมเนี่ย ก็เอาอีเมลที่ทำเมื่อกี้มาให้ผมทั้งรหัสทั้งอีเมล อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่เอามาแค่รหัสกับอีเมล เอาเลขบัตร วันทูคอล มาด้วย เอาครับ สวัสดีครับ